รือว่า cross sectional analysis ก่อนนะครับ คือผมพยายามจะอธิบายเป็นภาษาง่ายๆ เพื่อให้พวกเราทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีพื้นฐานทางด้าน math ทางด้าน stat มากได้ตามทันนะ คือจริงๆเนี่ยคำว่า cross section ถ้าใครมาทางสาย engineer หรือว่ามาทางสายวิศวะ หรือว่ามาทางสายเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ตามเนี่ยนะ คุณน่าจะเข้าใจได้บ้างระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สมมติเรามีท่ออยู่หนึ่งท่อเนี่ย นะครับ เราอยากจะดูว่าข้างในมันเป็นอะไรเนี่ย เราก็ทำการตัดมันใช่ไหมครับ ซึ่งการตัดมาตรงนี้มันจะได้โปรไฟล์ของ ภาพตัดขวาง ซึ่งมันก็คือเทคนิคของการวิเคราะห์ข้อมูลเหมือนกัน จินตนาการเหมือนเรามีข้อมูลอยู่หนึ่งก้อนนะฮะ แล้วเราบอกว่าเราอยากจะ slice มัน อันนี้เล่าให้ฟังนะ เผื่อใครอยากไปทำ quant นะ เห็นมีหลายท่านอยากจะศึกษาอยากลองทำ quant แบบที่ผมทำมันต้องใช้เรื่องของ matrix ใช้เรื่องของเวกเตอร์ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องไปเรียนก็คือการ slice matrix นะครับ คุณจะตัด matrix ยังไง คุณจะ ทำยังไงที่จะดึงมันขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเพราะว่า matrix หรือว่าเรื่องของพวกนี้มันก็คือ array ที่มีหลายหลาย dimension นะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะดึงข้อมูลขึ้นมาตัดขึ้นมาไม่ว่าจะตัดเทคนิคไหนเนี่ยมันก็จะใช้เรื่องพวกนี้นะแต่วันนี้พูดให้ฟังเรื่องการตัดขวางก็จะเป็นรูปแบบของการตัดแบบหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราพูดให้เข้าใจง่ายๆ ในกรณีที่เห็นภาพเลยเนี่ยนะครับคำว่า cross section เนี่ยนะครับมันมักจะมีรูปแบบของการวิเคราะห์ที่อิงกับกรอบเวลาที่คงที่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะอิงอยู่ที่ time ที่ n หรือว่า t ที่ n แล้วก็ทำการ fix ตรงนี้ไว้เป็นค่าคงที่ แล้วก็พยายามจะสร้างโปรไฟล์ตัดขวางที่เป็นมิตินะครับของการวิเคราะห์ที่ลึกเข้าไปนะฮะโดยที่ไม่ได้มองเรื่องของการเคลื่อนไหว หรือไม่ได้มองการ move ของเวลา นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้มันจะเป็นเทคนิคของการวิเคราะห์ข้อมูลที่ถูกนำมาใช้เยอะ โดยเฉพาะข้อมูลบางประเภทที่มันมีความคงตัวมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งคือ เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะครับ หรือว่า relative นะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดสรุปนะ เพราะว่าลงรายละเอียดเดี๋ยวจะยาวนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบหรือ relative mode เนี่ยที่เราจะพบในตัว cross section analysis เนี่ย ในแง่ของนักวิเคราะห์ หรือว่าในแง่ของ หลาย ๆ หลาย ๆ รูปแบบของการใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ หัวข้อมาก อันนึงที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่าย ๆ อย่างเช่นเรื่องของหุ้นละกันนะครับ เช่นการเลือกหุ้นนะครับ หรือว่าการวิเคราะห์หุ้น เรื่องนี้มันง่ายนะครับ แต่จริงแล้วมันประยุกต์ใช้ได้หลายเรื่องนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์หรือว่าคนที่วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนะครับ เวลาเขาวิเคราะห์แบบภาพตัดขวางหรือวิเคราะห์เชิงขวางเนี่ยในหุ้นเนี่ยนะครับนะเราก็จะเห็นบ่อยครั้งคือมันจะทำงานในระบบที่เป็น relative mode นะครับ หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นผมสนใจหุ้นกลุ่มหนึ่งผมสร้างตัว อาจจะเป็นกล่องที่ใส่หรือว่าเป็นตะแกรงที่ใส่หุ้นที่สนใจ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือการสร้างเซตของมันขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันมีความคงตัวในการวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมีการครอบมันไว้ด้วยอะไรบางอย่าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น เราอาจจะมองที่กลุ่มอุตสาหกรรมอาจจะมองที่กลุ่มอุตสาหกรรม นะครับ เช่นเราบอกว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน มันก็จะมีหุ้นอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม เช่นมีหุ้น stock A stock B stock C นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งหุ้นอะไรต่างๆนานา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยครับที่อยู่ในนี้เนี่ย เรามองว่ามันอยู่ในเซตเดียวกันนะครับ แล้วมันมีความสัมพันธ์ทางใดทางหนึ่งต่อกัน ดังนั้นเวลาการวิเคราะห์ด้วยกันเนี่ย มันคือการวิเคราะห์เชิง relative เราก็จับมันทั้งหมดมา line up นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นคลาสสิกมากๆของงาน EDA หรือว่าการทำการวิเคราะห์เชิงภาพเนี่ยที่คุณจะเห็นในแง่ของการวิเคราะห์ cross section เนี่ย ลองดูภาพตัวนี้เป็น output นะฮะ แล้วลองจินตนาการตามสมมติมีกราฟภาพหนึ่ง นะครับ ผมอาจจะวิเคราะห์เรื่องของ feature ข้อมูล เช่น อาจจะดู PE นะครับ อาจจะดูเรื่องของrate of ROC หรือว่าอะไรก็ตามหรือ ROE ต่างๆ ได้หมดนะฮะ แต่สิ่งที่คุณจะเห็นคือพอเขาทำการมาเรียงหรือมา line up แบบ cross section เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ฮะ สมมตินี่เป็นหุ้น A อันนี้หุ้น B นะอันนี้หุ้น C อันนี้หุ้น D เห็นไหมครับ อันนี้วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะฮะ อันนี้เป็น A เป็น B เป็น C เป็น D เห็นไหมเห็นไหมครับ พอเรามาเรียงกันเนี่ยเราจะเห็นแล้ว นี่คือรูปแบบของการตัด cross section ที่มองที่ fix ที่เวลาที่คงที่ แล้วก็วิเคราะห์คุณสมบัติของข้อมูล หรือว่าวิเคราะห์ประเภทข้อมูลพร้อมกันร่วมกันไปเลย นะครับสมมตินี้เป็น ROE หุ้น A อาจจะอยู่ตรงนี้ หุ้น B อาจจะอยู่ตรงนี้ หุ้น C หุ้น D แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น A B C D นี่ก็รูปแบบหนึ่งของการวิเคราะห์ cross section นะครับ ผมย้ำว่าวันนี้ผมพูดแบบ basic นะฮะ cross section analysis ดังนั้นถ้าอยากจะดูลึกๆเนี่ยลองไปอ่านเพิ่มเติม นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดหลายๆเรื่องที่มันเป็นเชิงทฤษฎีมากๆเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แต่หลักการง่ายๆ พอเราทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็นำมาซึ่งกระบวนการในการเปรียบเทียบนะครับ กระบวนการในการเปรียบเทียบนะฮะ ซึ่งเป็นเทคนิคเบื้องต้นของการวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะครับกระบวนการในการเปรียบเทียบแล้วก็เรื่องของกระบวนการในการประมวลผลเพื่อ valuation นะครับ หรือว่าหาค่าของมัน ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบเชิงสัมพันธ์ โดยที่เรามองว่ามันมีความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันทางใดทางหนึ่งแล้วสามารถจะเปรียบเทียบได้ว่าตัวไหนมันมีความโดดเด่น ตัวไหนมันมีความถดถอย ตัวไหนมีความด้อยนะครับ นอกจากนั้นนอกจากการเปรียบเทียบในกลุ่มของหุ้นด้วยกันแล้วเนี่ย หรือในหุ้นประเภท เดียวกัน เช่นอาจจะอยู่อุตสาหกรรมเดียวกัน เป็นหุ้นธุรกิจคล้ายๆกันแล้วเนี่ยนะครับ ในการเปรียบเทียบ cross section เนี่ย ยังสามารถเปรียบเทียบกับ benchmark หรือตัวอ้างอิงที่มีความสัมพันธ์ได้ด้วย เช่นอาจจะเปรียบเทียบ performance ของหุ้นนะครับ เทียบกับ performance ของอุตสาหกรรมนะครับโดยประเภทนี้ก็ถือว่าเป็น cross section เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าการ conducting cross section นะครับ หรือว่าการ conducting ข้อมูลในการทำ cross section analysis เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องสามารถหาข้อมูลให้ได้เพียงพอด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่หามาเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เราจะมองในลักษณะของการไม่ได้เปรียบเทียบเชิงเวลา แต่เป็นการมองแบบคงที่ ดังนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลมันมีความไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ทำให้เกิด bias นะครับทำให้เกิดการเปรียบเทียบที่มันอาจจะไม่ได้คงตัวหรือว่า ดีเพียงพอนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นไอเดียให้เห็นถึงการความ cross sectional analysis ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อในเรื่องกลยุทธ์กันนะ อันนี้พอจะเห็นภาพนะ พอจะเห็นภาพยังตามทันอยู่ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องหรือดูในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวที่เป็น กระบวนการหรือว่าการทำตัว cross sectional momentum บ้างนะครับ ส่วนคำว่า momentum ที่ผมคงไม่ไปลงซ้ำนะ ผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่า พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูในหัวข้อประเด็นที่ 2 อันนี้ขออนุญาต mark เป็น mark ที่ 1 นะครับ ประเด็นที่ 2 นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึง ยังตามทันนะครับ ไม่น่ายากนะ เพราะว่านี้บอกที่บอกนะ มีใน paper ที่ให้ไปอ่านหมดแล้วนะ ถ้าใครขยันทำการบ้านหรือว่า ตั้งใจทำก็คงจะเห็นภาพหรือว่าคงอ่านเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ cross section momentum บ้างนะครับ Cross sectional momentum เนี่ยนะครับ จริงๆอันนี้ก็คือ momentum ประเภทหนึ่งนะครับ แต่ momentum ที่นักเก็งกำไรหรือว่า trader รู้จักกันเนี่ย มันมักจะเป็น time series momentum เพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับหุ้น เกี่ยวกับราคาอนุพันธ์ ราคาสินค้าส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลที่ลง index เชิงเวลา เราเรียกว่า time series data นะครับ ซึ่งพอมีการประกอบเป็นซีรีส์แล้วเนี่ย มันสามารถจะวัด การเปลี่ยนแปลงวัดรูปแบบของกระบวนการต่างๆ ตามมา ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาลุยหรือมาคุยกันในเรื่องของ time series analysis ต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานสำคัญนะสำหรับคนที่จะทำงานทางด้าน quant แล้วบอกว่าไม่รู้จัก time series analysis เนี่ย มันจะเป็นไปได้ยากมากในการต่อยอดนะครับ เพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลที่เป็น time series ซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แต่ที่นี่การวิเคราะห์ cross sectional momentum นะครับ ก็อย่างที่บอกคือเราไม่ได้สนใจเชิงเวลา เราพยายามจะมองในเชิงเปรียบเทียบในเชิงภาพตัดขวาง ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราสามารถจะเปรียบเทียบหรือสามารถจะ valuation ข้อมูลบนลักษณะของการ capture คุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งเนี่ยมันก็ตามมาซึ่งการสร้างเป็นกลยุทธ์ ซึ่งกลยุทธ์ตัวนี้ที่เราคุ้นเคยหรือเคยได้ยินบ่อยๆคำว่า cross sectional momentum เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินในหลาย ๆ รูปฟอร์มนะครับ เช่นบางคนอาจจะเคยได้ยินในคำว่า long short นะครับ equity นะครับ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อที่ว่า stochastic arbitrage นะครับ ก็เป็นจริงๆก็มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ cross sectional momentum เนี่ยมันจะค่อนข้างจะอิงไปในเชิงที่เป็น momentum มากกว่าเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ผมพูดให้ฟังก่อนแล้วกันเผื่ออนาคตเนี่ย มีโอกาสไปเจอหรือว่าไปได้ยินเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ เป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้อง แต่มันจะมีdetail นิดหน่อยที่อาจจะต่างไป ทีนี้เรามาดูในส่วนของ cross sectional momentum นะครับ คือหลักการเนี่ยมันง่ายนะ อย่างที่ผมบอกถ้าคุณอ่านแล้วทำความเข้าใจเนี่ยคุณจะรู้ว่ากลยุทธ์นี้คือเป้าหมายสำคัญของกลยุทธ์นี้นะครับ คือการพยายามจะจำกัด นะครับจำกัดเรื่องของความเสี่ยง นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะว่าการเทรดหรือว่าการลงทุนก็ดีเนี่ย เราไม่สามารถจะคาดเดาอนาคตได้ พอเราคาดเดาอนาคตไม่ได้เนี่ย การช่วงชิงความได้เปรียบเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่มาพร้อมความเสี่ยงเสมอ แต่เพียงแต่ว่าคนที่อยู่ในตลาดนานๆ หรือคนที่เป็นนักกลยุทธ์ที่มีความเข้าใจในการวางแผนเนี่ย ความเสี่ยงจะเป็นสิ่งที่พวกนี้เขาค่อนข้างจะ concern ดังนั้นกลยุทธ์ประเภทนี้จะถูกนำมาใช้นะครับ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยได้เห็นเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ซึ่งการเทรดในเชิงที่เป็นหรือการลงทุนที่เป็นรูปแบบ Cross-sectional momentum เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการจำกัดความเสี่ยงที่จะเข้ามากระทบต่อภาพรวม แล้วก็จะใช้เทคนิคของความสัมพันธ์นะครับ ใช้เรื่องของ correlation นะครับของ ตัวอาจจะเป็น asset นะครับ อาจจะเป็น stock หรือว่าเป็น product อะไรก็ได้ที่เราทำการมาคำนวณหรือว่านำมาใช้ในการเทรดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการรวมกลุ่มนะครับ หรือว่าการทำกลุ่มนะฮะอาจจะเป็น group of equity หรือว่า group of stock หรืออะไรต่างๆนะก็ได้แล้วแต่นะครับ ซึ่งพอพูดถึงกลุ่มเนี่ยแปลว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งนะมีมากกว่าหนึ่งในการทำงานร่วมกัน ดังนั้นลักษณะของการเทรดหรือว่าการเซตกลยุทธ์หรือว่าการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นการมองในภาพที่เป็นภาพใหญ่ที่เดินเดินไปด้วยกัน หรือว่าเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูกราฟิกหน่อยนะ จะได้เห็นภาพนะครับคำว่า cross section อย่างที่บอกครับคือการตัดขวางบนการ fix ช่วงเวลาลงไปนะเช่นอันนี้ตัดขวางที่ช่วงเวลานี้ นั้นมันก็เหมือนกันผมวาดภาพง่ายๆฝั่งเช่นผมเซต แกนตั้งขึ้นมาหนึ่งแกนนะครับเบี้ยวหน่อยละ โดยแกนตั้งตรงนี้ผมอาจจะมองว่าเวลานี้เป็นปัจจุบันนะครับที่ time ที่ n นะอาจจะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ นะเป็นเวลาปัจจุบัน เวลาตรงนี้คือเวลาที่ผมสนใจจะตัดขวางเข้าไป แต่ถามว่าผมตัดขวางผมจะดูอะไรนะอันนี้ก็แล้วแต่เราเพราะว่าในแง่มิติของการทำกลยุทธ์ประเภทนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องมองแค่เรื่องของ return หรือไม่ต้องมองเรื่องของข้อมูลเชิงราคาอย่างเดียวก็ได้ คุณสามารถจะหาอะไรที่ใส่เข้าไปเพิ่มได้ มันมีหลาย ๆ กลยุทธ์หลาย paper นะครับ ที่ใส่รายละเอียดเข้าไปร่วมประกอบกับการสร้าง เงื่อนไขของการจัดกลยุทธ์ที่เป็น cross sectional momentum แต่วันนี้ขอให้มันง่ายผมขอพูดในมิติของราคาอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันยากเกินไปเดี๋ยวพวกเราจะตามไม่ทัน ทีนี้พอเราเซตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเราก็จะมองข้อมูลนะครับผมอาจจะมองว่าเป็น Data ชุดหนึ่งที่ผมทำการวิเคราะห์นะครับ โดย Data ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวประกอบย่อยนะครับ ตั้งแต่ ตัวที่มีการนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ โดย Data ชุดนี้ตัว D1 เนี่ยนะครับ สมมุติเรามองว่าเป็นเรื่องของราคานะอาจจะมองเรื่องของ price เราก็ทำการมองย้อนกลับไปเพื่อให้มันเป็นตัวแทนของ performance โดยเราจะสร้างตัว time horizontal เนี่ยนะครับนะที่มีขนาดที่เพียงพอที่ใช้ในการอ้างอิงยกตัวอย่างเช่น คือจริงๆ โดยทั่วไปเนี่ยมันมีหลายเทคนิคหลาย ๆ เรื่องมากนะฮะแต่ถ้าเราอ่านใน paper นั้นในส่วนใหญ่เขาจะใช้ในช่วงเวลา time horizontal ที่ไม่สั้น แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป เราก็อาจจะคุ้นเคยในช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะสัก1ปีนะครับสัก1ปีแล้วกัน คุณก็จะเห็นว่าเจ้าตัว time horizontal ตัวนี้ครับจะเป็นตัวอ้างอิง performance ในอดีตนะครับ โดยตัวนี้เราใช้เรื่องของเวลาโทษใช้เรื่องของราคาเป็นตัวคิดนะครับดังนั้นพอเราย้อนมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับ ในช่วง 1 ปีเนี่ยเราก็พยายามจะเช็คว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดเป็นอย่างไรนะฮะโดยเราเอา performance มันมาดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามี product ผมมี stock A ก่อน 1 ปีที่ผ่านมาอาจจะเคลื่อนอย่างเงี้ย เคลื่อนอย่างนี้ แล้วก็ขยับอย่างนี้ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเส้นสีน้ำตาลคือ stock A นะครับ สมมุติว่าผมมีตัวอื่นอีกมีตัวอื่นอีก เช่นผมมี A แล้วมี B มี C นะครับตัว C ผมก็กลับไปดูว่าเอ๊ะ ในอดีตเนี่ยช่วง 1 ปีที่ผ่านมา performance เป็นยังไงนะครับ สมมติ B อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะ flat หน่อย เริ่มขึ้นแต่ flat หน่อย อันนี้เป็น B นะครับ เช่นเดียวกันผมอาจจะดูตัว C ตัว D ต่อนะครับ ว่ามีการเคลื่อนตัวยังไงนะซึ่งเราก็ทำการเช็คย้อนหลังก็จะมีค่าของการเช็ค performance เหล่านี้นะครับ โดยสามารถจะดูได้ผ่านตัวพฤติกรรมของราคาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แล้วก็ทำการเช็ค ในเชิงที่ว่ามองที่เวลาเดียวกันหรือช่วงเวลาตัดขวางนะครับ ซึ่งตรงนี้ได้ละช่วง T ที่ N เราได้ข้อมูลเอา 4 ตัวแล้วกันนะ A B C แล้วก็ D นะครับ สีม่วงคือ D นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมากกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับ นี้มันน้อยเกินไปมันจะค่อนข้างจะไม่มีการกระจาย หรือว่าไม่มีการขจัด bias บางอย่างนะแต่ทีนี้step ที่2นะครับ พอเราได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย คำว่า cross section หรือ cross sectional momentum เนี่ยเขาก็ทำการแยกครับ แยก เพราะว่าพฤติกรรมของ performance ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย จากจุดปัจจุบันไปถึงจุดอ้างอิง สมมุติว่าเป็นจุดที่ 1 ปีย้อนหลังไปเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น สมมติเป็น T ที่ n ลบ 200 วันอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตัวอ้างอิงตรงนี้ สิ่งที่จะทำนะครับเขาก็จะวิเคราะห์เชิงสถิตินะครับ โดยเขาจะมองเรื่องของการกระจายตัว หรือว่าเรื่องของพฤติกรรมของราคา ว่ามีการกระจายตัวอย่างไร คือในแต่ละเส้นเนี่ยคุณจะเห็นสมมุติว่าผมดูเส้นพฤติกรรมของราคาหุ้นในอดีตของตัว A เนี่ย ถ้าผมมาสร้างโปรไฟล์ผมอาจจะเห็นการกระจายตัวไหมซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไม่เป็นระฆังคว่ำนะ มันจะมีการกระจายแบบที่เรียกว่าเป็น เบี้ยวซ้ายเบซ้ายเบขวาแล้วแต่นะครับ แต่คุณจะเห็นว่ามีการกระจายตัว นี้พอมาทำการวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ย เราจะแบ่งกลุ่มของมันได้เป็น 2 กลุ่มนะครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มด้านบนกับกลุ่มด้านล่าง อันนี้ขอใช้ภาษาง่ายๆนะฮะ กลุ่มด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เราจะใช้เลือกเป็นตัวที่มีสภาวะของ positive momentum นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นกลุ่มที่เดี๋ยวเราจะทำการทำอะไรครับ ทำการ long มันถูกไหม เออนะครับ อันนี้ผมตัดเป็น sector ด้านบนนะ อาจจะแล้วแต่อาจจะเป็น 30%ก็ได้ หรือบางที่ก็ใช้ 20%นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่เป็น positive momentum นะครับ Positive momentum นะฮะเช่นเดียวกันนะกลุ่มด้านล่าง กลุ่มที่ performance อาจจะด้อยลงหน่อย อาจจะถดถอยหน่อย อาจจะเกิดมีสัญญาณ regression หรือการถดถอยเข้ามาเนี่ยนะครับ มีการพักตัวหรือมีการถดถอยเข้ามาจากตัวการวิเคราะห์ตัว regression line ก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราใช้เนี่ยนะฮะพอเราเห็นว่ามีการถดถอยเนี่ยเราก็จะเซตนะครับการกระจายตัวเป็นกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่30%เหมือนกัน หรือว่าจะใช้ 20%ก็ได้นะของหุ้นที่อยู่ในกลุ่มประเภทพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น negative สิ่งที่จะทำนะครับ พอเราได้แยกตัวนี้ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำต่อมาคือเราก็จะ apply กลยุทธ์นะครับ โดยหลักการผู้ที่อย่างที่ผมบอกครับเขาพยายามจะเล่นกับกลุ่มข้อมูลดังนั้นเนี่ยเขาก็ทำการ long ในกลุ่มที่มันเป็น positive momentum นะครับ หรือว่ากลุ่มที่มีการเคลื่อนตัว performance ในอดีต ย้อนหลังกลับไป 1 ปีหรือ 6 เดือนที่มีกำลังที่ดีนะครับ แล้วทำการ short นะในกลุ่มที่มันมีการถดถอย หรือว่ามีสัญญาณในการเริ่มชะลอตัวหรือการผลักลง แต่คุณจะเห็นว่าการทำแบบนี้ครับ การ long การ short พร้อมกันเนี่ยนะครับ ถามว่าโอกาสได้กำไรมีไหมมีนะครับ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าการทำแบบนี้เขาต้องการเป้าหมายหลักเขาต้องการจำกัดความเสี่ยงให้มันน้อย ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่ขึ้นอยู่กับทิศทางตลาดนะครับ จะไม่ขึ้นกับทิศทางตลาด ตรงนี้สำคัญนะ แล้วก็จะไม่ค่อยขึ้นกับทิศทางของปัจจัยอื่น ๆ ที่เข้ามาเกี่ยว เพราะว่ามันมีการ balance หรือมีการพยายามจะคานกันนะฮะ อันนี้สำคัญคือไม่ขึ้นกับทิศทางตลาดนะครับ เป็นประเภทที่เป็น non directional นะครับ แล้วสิ่งที่จะเห็นนะครับ ยกตัวอย่าง scenario นะฮะ สมมุติว่าถ้าอุตสาหกรรมนี้มันดี ถ้าหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม top มันทำผลงานได้ดี การที่คุณ long position กลุ่มพวกนี้คุณก็ได้กำไรใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันถ้ากลุ่มพวกนี้มันถดถอย มันแย่ลงคุณก็ได้กำไร แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขามีสมมติฐานอย่างนี้ครับว่าถ้าอุตสาหกรรมมันดีตลาดมันดี สมมติอุตสาหกรรมมันดีนะครับ แล้วindex นะฮะหรือว่า Market ก็ดี Index หรือว่า Market นะฮะ เป็นภาพใหญ่ดีตามด้วยเนี่ย ตัวที่เป็นตัว short ไว้เนี่ยครับมันจะไม่ถดถอยมาก ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันอาจจะกลับขึ้นมาได้บ้าง หรือว่าอยู่คงตัวที่เดิมนะดังนั้นเนี่ยเส้นบาร์ที่ศูนย์ตรงนี้ครับ ถ้ากลุ่มพวกนี้มันกลับขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะขาดทุนบางส่วน แต่มันก็จะชดเชยกับกำลังบวกเห็นไหมฮะที่มาแล้วใส่เข้าไปในกลุ่มที่เป็น positive momentum หรือกลุ่มที่ได้เป็นเชิงบวกเห็นไหมดังนั้นเนี่ยพอเน็ตออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ผลกำไรเนี่ยถ้าเราทำได้ถูกหรือทำได้ดีเนี่ย summation ของกำไรของทั้งกลุ่มเนี่ยนะฮะ ของ A ของ B ของ C และของ D เนี่ยนะครับ นะมันต้องออกมามีค่าที่เรียกว่าNAV เนี่ยมันก็จะเป็นบวกนะครับ หรือว่ามีค่าที่มีเรียกว่าเป็น positive ที่ดี นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคของการทำหรือว่าการบริหาร ในแง่ของการจัดการในส่วนของความเสี่ยงไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเรารู้เดาทิศทางตลาดไม่ได้นะทีนี้เรามาดูในแง่ของเชิงลบบ้างอันนี้พูดในแง่ของเชิงบวกนะภาพบวก ทีนี้ถ้าเป็นเชิงลบบ้างเกิดวันดีคืนดีเนี่ยทรงแบบนี้ครับคุณจะเห็นว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอุตสาหกรรมมันมีการชะลอหรือว่า ถ้าดัชนีนะ index อาจจะเป็น index ของตลาดหรือว่าตัว Market เองเนี่ยภาพรวมเกิดมีผลลบจากปัจจัยเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย ถ้าตรงนี้มีการติดลบหรือมีการดิ่งลงเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณก็ยังได้ส่วนชดเชยจากฝั่งของการ short เช่นเดียวกันฝั่งที่คุณ long ไว้อาจจะมีการขาดทุนนะครับหรืออาจจะมีการถดถอยลงบ้างแต่มันก็ส่วนใหญ่เลยนะครับมันก็จะมีกระบวนการในการที่เรียกว่าชดเชยกันมันทำให้อาจจะขาดทุน แต่การขาดทุนตรงนี้มันจะมี limit ที่จำกัดนะครับจะไม่หนักเหมือนกับคนที่เขาเล่นในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเพราะว่าถ้าคุณเล่นกับทิศทางคุณอาจจะ buy เต็มที่เลยหรือ long เต็มที่เลย นี่ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันถดถอย index ดัชนีปรับตัวไม่ดีตลาดมันแย่การขาดทุนหนักก็ทำให้เราขาดทุนเยอะ การที่ทิศทางออกมาตรงข้ามก็ทำให้เราขาดทุนเยอะแบบนั้นก็จะเกิดการขาดทุนที่เต็มประตูซึ่งจะแตกต่างจากวิธีนี้แต่เช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ time series momentum หรือกลุ่ม momentum ที่เล่นกับการเคลื่อนตัวของเวลานะฮะเช่น time series momentum เช่นกลุ่มที่เป็น trend หรือเป็น momentum ปกติเนี่ย ถ้าเราถูกทิศทางแปลว่าเรามาถูกทิศทางหรือว่าเราถูก กระบวนการเนี่ย คือแน่นอนว่าตรงนี้ครับ pay off มันอาจจะเยอะกว่านะครับอาจจะเยอะกว่ากลุ่มที่เป็น cross sectional momentum แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของพวกที่เล่นกับทิศทางนะฮะก็คือถ้ามันผิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะต้องรับความเสี่ยงหรือรับ loss ที่เยอะดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีประเด็นเรื่องของการวาง risk management ตามมาซึ่ง2วิธีการนี้ครับมันก็จะมีการ apply risk management model ที่แตกต่างกันไปแต่ key สำคัญที่สุดของการทำตัว cross sectional analysis เนี่ยครับ หรือว่าการทำ cross sectional momentum strategy เนี่ย คือการเข้าใจพฤติกรรมของราคานะครับหรือเข้าใจพฤติกรรมของข้อมูลเพราะว่าการจะ apply กลยุทธ์นี้เข้าไปเนี่ยเพื่อให้เกิดความได้เปรียบเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร นะครับบางสถานการณ์เนี่ยถ้าราคามันมี discount มากราคามันต่ำกับเส้นกลางเส้น fair value มากๆหรือว่าการ กระจายตัวหรือการ distribute ของราคามีการสุดโต่งไปด้านล่างมากๆเนี่ยครับการเกิดความได้เปรียบตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ cross sectional เสมอไปคุณอาจจะใช้วิธีการเล่นกับ direction แล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น time arbitrage นะครับหรือว่าใช้เวลาในการใช้การอดทนรอใช้เรื่องของการบริหารความเสี่ยงเพื่อทำให้เกิดการรอได้นานขึ้นก็ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกครับว่ามันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของสถานการณ์ตลาดพฤติกรรมของข้อมูลของตลาดตรงนี้ถ้าเราทำเป็นหรือว่าเรามองเห็นเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้ซึ่งบอกแล้วว่าไม่จำเป็นจะต้องท่องจำหรือว่าต้องเลือกกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่งเสมอไปนะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่ในตลาดนานๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจหรอกว่าเราเป็นนักเก็งกำไรนักลงทุนเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือทุกคนต้องเป็นนักกลยุทธ์นะครับต้องรู้จักใช้กลยุทธ์ให้เป็นแล้วก็รู้จักบริหารความเสี่ยงให้เป็น มันก็จะทำให้เกิดการ apply ได้อย่างเหมาะสมกับประเด็นหรือว่ากับความได้เปรียบที่มันมีอยู่นะครับ